สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครแอบรักแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้ อ่ะ มาหมดทั้งดินน้ำลมไฟ เอ่อ แต่จริงๆธาตุลมไม่ค่อยรู้สึก มีธาตุน้ำนะคะ คนคนนี้ลัคนาราศีอยู่ในธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก แล้วก็มีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน กัน มังกร พฤษภ ธาตุลมไม่ค่อย ไม่ค่อยอ่ะ ไม่น่าจะมี อ่ะ คนเนี้ย โห คนนี้เป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะ เวลารักใครนี่คือคลั่งรักเลยแหละ คือเขา แต่ว่าเขาจะมีความ <coughs> เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ คือจะไม่ใช่คลั่งรักแบบเด็กๆ แบบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ คือมัน มันไม่ crazy ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขา เขาจะควบคุมตัวเองได้ อืม แต่ว่าเวลารักใครนี่คือ สวีทมากๆ สวีทหวานมากๆนะคะ เอาอกเอาใจ ดูแลคนรักดี มีความอ่อนโยน มีความอบอ้อมอารี เป็นอะไรที่มันหวานอะ บอกไม่ถูกอะ คือ คือคนนี้เป็นคนที่หวานแบบน้ำตาลเรียกพี่เลยอะ หวานแบบหวานจนบางครั้งอาจจะเลี่ยนก็ได้นะ <laughs> คือแล้วเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะ อ่อนหวานและอ่อนไหว อืม อ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนอบอุ่น เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม เขาเป็นคนที่ เขาเป็นลักษณะของ คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลคนอื่นๆได้อะค่ะ คือไม่ใช่เฉพาะคนคนรักนะ แต่หมายถึง บริวาร เอ่อ คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดี เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนน่ารัก เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอบอุ่น เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง นะคะ อืม แล้วก็หน้าที่การงานค่อนข้างดี มีความมั่นคงมากๆเลยทีเดียว เขา น่าจะอายุมากกว่าคุณอะมีความเป็นไปได้สูงนะที่เขาจะอายุมากกว่าคุณ ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ไม่ใช่ วัยรุ่น หรือไม่เขาก็เป็นคนที่เอ่อมีความคิดความอ่านที่โตเป็นผู้ใหญ่เกินอายุมากๆอะ พอเขาดูนิ่งดูสุขุม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่เขาจะมีความนิ่งแบบผู้ใหญ่ จะไม่แบบ ลุกลิกลุกลิกเหมือนเด็กๆอะค่ะ เออ แล้วก็ การเงินบอกไปแล้วเนาะ การเงินดี การงานก็อยู่ในช่วงที่แบบการงานมั่นคงด้วยอะ ดูแลคุณได้ เขาดูแลคุณได้ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ต่อให้เขาเป็นผู้หญิงเขาก็เป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่ดูแลคุณได้ เขาอาจจะดูแลในเรื่องของ เอ่อ เป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ใช่แนวแบบแม่บ้านอยู่อยู่แต่ที่บ้านนะ เขาจะเป็นแนว working woman ที่เก่ง เก่งทั้งในบ้านและนอกบ้านอะงานบ้านก็ทำได้ ดูแลคนในบ้าน เอาอกเอาใจ ดูแลเอาใจใส่คนในบ้านได้ แล้วก็สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้ เก่งด้วย หาเงินก็เก่งด้วย ทำงานก็เก่งด้วย อืม แต่ไม่ใช่ว่าได้ยินอย่างนี้แล้วคุณจะให้เขาทำทุกอย่าง แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่ได้นะ คือเขาดูแลคุณมา คุณก็ควรจะดูแลเขากลับด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องของความรักนะ คือเขาให้อ่ะเขาให้เต็มที่ แล้วเขาก็ต้องการ ต้องการ เอ่อ การตอบรับอ่ะ ต้องการ เอ่อ การตอบแทนด้วยความรักแบบเต็มที่เหมือนกัน อืม ไม่ใช่ว่าจะให้เขาเป็นฝ่ายให้อยู่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะคนเนี้ยไม่ใช่เป็นฝ่ายให้อย่างเดียวแน่นอน เขาเป็นคนที่ต้องการ ต้องการความรักด้วยเหมือนกัน เขาเป็นคนมี passion เขาค่อนข้างจะ crazy คลั่งรัก และอย่างที่บอก sensitive อาจจะมีขี้งอน ขี้น้อยใจบ้าง แต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะ ต้องสังเกตดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นว่าเขาดีกับคุณ เขาทำนู่นทำนี่ให้คุณแล้วคุณจะแบบ เฉยชา คุณจะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ได้ เพราะวันหนึ่งเนี่ย คนคนนี้อาจจะไม่พูด อาจจะไม่บอกคุณเลยด้วยซ้ำว่าเขางอนหรือเขาน้อยใจ หรือเขารู้สึกแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันสะสมไปนานๆอ่ะมันมันก็ไม่ดีกับความสัมพันธ์เหมือนกัน อันนี้เตือนเอาไว้ก่อนนะ ถ้าคุณแบบ คบกับเขาแล้วจริงๆอ่ะ แต่เขาเป็นคนรักที่ดีนะคะ เป็นคนรักที่แบบไว้ใจได้อ่ะ บุคลิกอาจจะดูเหมือนคนเจ้าชู้ แต่จริงๆไม่ได้เจ้าชู้ ภายนอกดูเหมือนเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ แต่ว่า ถ้ารักใครแล้วรักจริง คบนานอยู่นะ โอ้โห Queen of Pentacles King of Pentacles อือหือ เขาอะชอบคุณมากๆ อย่างที่บอกเขาเป็นคนคลั่งรักเวลาที่รักใครคือรักมาก รักแบบ เต็มที่รักแบบหมดใจอะค่ะ ตอนนี้ในสายตาของเขาอะ เขามองว่าคุณ คุณคือเบอร์หนึ่ง คุณคือ เดี๋ยวจะเรียกว่าเบอร์หนึ่งก็ไม่ใช่อะ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจคนอื่นเลย เขามองคุณคนเดียวเลย ตอนนี้ คุณเป็นคนเดียว ในใจเขา เขาชอบคุณมากๆ เขาเทิดทูนบูชาคุณมากๆ แล้วแบบ อยากที่จะดูแล อยากที่จะเอาใจใส่ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าตอนนี้เป็นอะไรกันอยู่ เขาอยากเป็นมากกว่านี้ เขารู้สึกแบบ คุณคือคนที่ใช่อ่ะ คุณคือคนที่ใช่เลยสำหรับเขาทุกอย่างเลย เขาชอบทุกอย่างในตัวคุณ และอยากได้คุณมาเป็น เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นสามี เป็นภรรยาของเขา อยากดูแลคุณ อยากทำอะไรดีๆให้กับคุณ เขาจริงจังกับคุณมากๆด้วย คือไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมากนะคะ อืม คุณกับเขาอาจจะมีธาตุดิน เหมือนกันก็ได้นะคะ ธาตุดินออกมาเยอะนะเนี่ย เอ่อ คุณอาจจะอยู่ในกันมังกรพฤษภเป็นคนธาตุดินนะ หรือว่า เอ่อ ลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรสักอย่างเนี่ย อยู่ในธาตุดินน่ะ เขาเองก็เหมือนกัน มี มีธาตุดินอยู่ในตัวเหมือนกัน คนนี้ขี้หึงนะ เอาจริงๆแล้ว ขี้หึงแต่ว่า เออ หึงแรงด้วย บอกไว้ก่อน ขี้หึงแต่ว่าจะไม่ค่อยแสดงออก ด้วยความที่เขา เขาค่อนข้างที่จะ เก็บอาการเก่ง เก็บอารมณ์เก่ง เก็บความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยแสดง ไม่ค่อยแสดงออกมากมายนัก ยิ่ง ยิ่งอายุมากเขายิ่งเก็บเก่ง เออ จะไม่เหมือนเด็กๆอะค่ะ ถ้าเด็ก ถ้าอายุน้อยหน่อย ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย อาจจะยังควบคุมตัวเองไม่เก่งมาก ก็อาจจะมีแสดงอาการออกมา คือทัดฟึดฟัดให้ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ายิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่อะ คุณจะยิ่งสังเกตยาก เพราะฉะนั้นอะ ถ้าคุณคบกับเขาอะ สังเกตอาการเขาให้ดีๆนะคะ เขารักมากเขาก็ห่วงมากเหมือนกัน อืม ขี้หึงขี้หวง แล้วก็ติดแฟน ค่อนข้างจะติดแฟนมากๆด้วย เอาจริงๆเป็นคุณสมบัติที่น่ารักอยู่นะ เป็นคุณสมบัติที่ดีอยู่นะ อืม เจอหรือยังคะคนคนนี้ ไหนขอดูซิว่า เร็วๆนี้เขาจะทำยังไงกับคุณเหรอ เอ้ย เอ้ย เขาจะขอคบกับคุณ คือถ้าเขายัง ถ้าคุณ โอ้ โอ้ อะ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้คบหากัน ถ้าเขาแค่แอบชอบ แอบรัก แอบมองคุณ เขาจะจีบคุณเต็มที่แบบเดินหน้าเต็มสูบ คือขอคบ ขอจีบ ขอคบเลยอะ คบแบบจริงจังเลยอะค่ะ แบบเปิดตัว อืม แล้วก็ถ้าคุณกับเขา คุยคุยกันอยู่แล้ว หรือคบกันอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะขอคุณแต่งงานนะ ถ้า ถ้าคุณแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะ มีโอกาสสูงที่เขาจะขอคุณแต่งงาน คือไพ่มันออกมาขนาดนี้ค่ะ สี่ไม้กับ กับ เอ่อ สิบถ้วย การสร้างครอบครัว การแต่งงาน การสร้างครอบครัว แล้วก็ ไพ่หนึ่งไม้มันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับ ระดับหนึ่ง การเติบโตของการ ของความสัมพันธ์ คือชัดเจนมากๆ ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนในตอนนี้ มันจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่อันนี้ก็ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะ ถ้าคุณปฏิเสธเขา สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิด เออ แต่ถ้าคุณตกลง ถ้าคุณตกลงปรงใจนะคะ คุณก็ชอบเขาเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสสูง มีโอกาสสูง อาจจะมีหลายๆคนในที่นี้ มีโอกาสจะได้แต่งงานเร็วๆนี้นะคะ คืออาจจะไม่ไม่ได้แต่งจัดงานแต่งงานเร็วๆนี้หรอก แต่ว่า แต่ว่าอาจจะได้คุยเรื่องงานแต่งงาน หรือมีการตกลงกันในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวกันในในเร็ววันนี้นะคะ โอเค ไพ่สวยมากเลย จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ